เทคนิคร้อยล้าน by engoo
สวัสดีครับ ผมชาวนนท์คังเปรมจิตนะครับเอ่อเป็นผู้จัดการประเทศไทย engoo Thailand นะครับ อิงกูคือการเรียนภาษาอังกฤษออนไลน์รูปแบบใหม่ที่ได้รับความนิยมอย่างมากในประเทศญี่ปุ่นครับ ตอนนี้กำลังขยายไปทั่วโลก ปัจจุบันมีทั้งหมด สิบสาม ประเทศ ซึ่งอิงกูสาขาประเทศไทยที่ผมดูแลอยู่ก็คือหนึ่งในนั้นครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าคนญี่ปุ่นกับคนไทยคล้ายๆกัน ตรงที่มีความกลัวภาษาอังกฤษ อาย กังวล หรือว่ากลัวเพื่อนแซว แต่จากประสบการณ์ที่ผมได้ดูแลนะครับ ผมมั่นใจว่าอิงกูเหมาะกับคนไทย และจะช่วยพัฒนาภาษาอังกฤษของคนไทยให้ดีขึ้นได้ครับ ปัญหาหลักที่ทำให้คนไทยไม่กล้าพูดภาษาอังกฤษนะครับ เพราะระบบการเรียนการสอนในปัจจุบันเราจะเน้นที่การอ่านและเขียน แต่อิงกูเราจะเน้นที่การพูดคุยสื่อสาร ที่ทำให้กล้าพูดภาษาอังกฤษได้มากขึ้นครับ เพราะเป็นการเรียนภาษาอังกฤษรูปแบบใหม่กับครูต่างชาติแบบตัวต่อตัวผ่านโปรแกรม Skype ครับ สะดวกและเหมาะกับคนไทยมากๆเลยครับ เพราะสามารถเรียนได้ทุกที่ทุกเวลาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยเฉพาะเจ้าของกิจการหรือนักธุรกิจที่มีงานค่อนข้างแน่นและไม่มีเวลาที่แน่นอนครับ อิงกูมีครูให้เลือกมากกว่า ห้าพัน คนจาก หกสิบ ประเทศ และสามารถเลือกบทเรียนที่เหมาะสมกับตัวเองได้ครับ ใครที่กลัวว่าตัวเองไม่รู้ภาษาอังกฤษเลยจะเรียนได้ไหม ไม่ต้องกลัวนะครับ เพราะมีเอกสารสำหรับผู้เริ่มต้นที่มีคำแปลภาษาไทยให้ครับ ผมเชื่อมั่นว่าอิงกูจะเป็นเทคนิคดีๆที่ช่วยให้คนไทยกล้าพูดภาษาอังกฤษได้มากขึ้นครับ และภาษาอังกฤษนี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของโอกาสที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จในวันนี้